ช่องทางชมสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลเดือดตุรกีศึก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ สาม นัด หนึ่ง ช่องทางชมสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดวลเดือดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี ในศึกวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สาม นัด หนึ่ง ที่ฮ่องกง ช่องทางชมสด ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคดวลกับตบสาวแดนไก่งวง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ สาม นัด หนึ่ง สัปดาห์นี้ที่ฮ่องกง ซึ่งทาง ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามตบเดือดกับ ตบสาวแดนไก่งวง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีวันที่ สิบสอง มิถุนายน เวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เชียร์สดออนไลน์ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน บี ยู จี เอ บี โอ โอ ที วี และเว็บไซต์ ที อี อาร์ โอ เอ เอส ไอ เอ คอม